เออถ่ายละ
ต้องถ่ายแต่มันตกเลย ถ่ายตั้งแต่บินมันตกเลย
<laughs>
เออแบบ
เออเอา ไป มันตกผมว่าไว้ไกลๆผมไม่ได้กันมาเออ ครอบอยู่เดียวนะเออเออ
อืม
จ่าเหรอครับจ่า ผมไม่เจ็บเลย แบบตั้งดาวอะ
มันจะได้ยืนยืนยักยักจะนี่
เออ
ล้มทั้งเว้ย
เออลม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 แห้งเลยก็ถอยหลังเลยก็เออถอยหลังเลยก็
ล้มขนาดเลย
มันเลยก็
ครับ
ไอ้หลอดทำงานน้อยหน่อยเนาะ
ครับ ต้องลงงานน้อยหน่อย
แต่เปลี่ยนอาร์มใหม่เป็นอาร์มใหญ่ๆมันมีอาร์มของมันไงอาร์มซ่อมป้าไง อาร์มมันอย่างใจวะล่ะถอดได้หรอ แต่มันบินได้วะลูกนี้บินได้วะ เออแต่แย่หลอดทำงานนะ ถ้าไปเสือหู้เลยว่ะบางทีบัดทำไง เรื่องมันประมาไงอย่าง ชนกล้องไง ชนกล้องจนตากล้อง
<laughs>
ตากล้องของโมจะไทย
เขิน
หัวแตก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เข้าเข้าต้นป่าหนามเลย ขึ้นเหมือนดิ่งเงี้ยเหรอไอ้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 ฮะ
ยังมันนิ่งเลยเว้ย
ขึ้นดิ่งเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะดิ่งมันลงมาเลยจะเป็นเรื่องยากเลย ไอ้หล่อนปอนะ หล่อนปอ ต้องดูสปีดละสุดละ แม็กเราไปใกล้ไฟแม็กเราไป ก็ยังดีมีสปีดห้องเตือนเหรออ่าอื่นตัดแล้วนี่ห้องเตือน ดี
คือเอาเหล็กที่ตัดไว้
อ่า อ่าใช่ครับ เช็คมันเตือนไงวะพูดอะไร
แต่มันจะดังลงหมดนะ
ฮะ เออ เออแกนพันแปด ยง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  โตใหญ่เลย อ่าเต็มเต็มที่ หนูเต็มที่เลยหนู <laughs> โตใหญ่เลยไอ้เหี้ยเอามาใกล้ๆถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมา สุดลงไงสปีดห้องเลยไงเออ คือไงเป็นไงตัวไก่ตัวบอลด้วยไง ลง ลดลงไปต่ออ่าเพราะว่าเพราะว่าอืมอ่าโอเคลงเก่งก็ลงได้เก่งไง
เออ
เข้าไปต่อมันตัดไง ถ้าไปมันตามแหมสักห้าวินะตัดละ
จะมาล้างตีดอีเลยนะ
อ่าตีเนี่ยห้าวิที่กันเนี่ยตัดละ จะทานหมดนะไฟมัน
มันตัดอันนี้ของมัน
เออมันตัด
มันโอเวอร์มันน้องว่ะ
มันโอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์แพงสภาพมันแพงไป
อ่ะอยู่
เขาก็ไม่ได้ห่อนนะต่อไม่ได้ห่อนนะ